ก็ขอเจริญพรญาติโยมพุทธบริษัทผู้ใจบุญทั้งหลายนะฮะ วันนี้อาตมาภาพสามเณรใจเพชรก็ มาขอ กำลังศรัทธาญาติโยมทั้งหลายมาร่วมทอดผ้าป่าในวันพรุ่งนี้เพื่อสมทบทุนสร้างศาลาปฏิบัติธรรมณสถานที่แห่งนี้ครับเมื่อสมทบทุนสร้างศาลาปฏิบัติธรรมแล้วณสถานที่แห่งนี้นะครับก็มีหลายอย่างที่เราต้องสร้างเราต้องแปลงเลยเพราะอาตมาภาพมีความตั้งใจว่าจะทำให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เพื่อสืบทอดอายุของพระพุทธศาสนาต่อไปให้ยืนยาวครบ 5,000 ปีตามพุทธธรรมนายณสถานที่แห่งนี้ก็จะมีองค์พระประธานที่อยู่ด้านหลังอาตมาภาพนี้ รวมถึง สิ่งก่อสร้างศาสนวัตถุ อันมี รูปปั้นพญานาครวมถึง สถานที่ปฏิบัติธรรมครับ ตอนนี้อาตมาภาพก็ได้นั่งอยู่ที่ศาลาปฏิบัติธรรม ของสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมมีความสัปปายะแห่งจิตมีความเบาสบายของกายและใจเพราะว่ามีลมพัดอยู่ตลอดเวลาและก็อากาศปลอดโปร่ง ก็ขอเชิญชวนญาติโยมมาร่วมสมทบทุนสร้างศาลาสมทบทุนผ้าป่าในครั้งนี้เพื่อจะได้เป็นประโยชน์แก่ ทุกผู้ทุกคนรวมถึงศาสนิกชนทั้งหลาย ในการต่อไปภายภาคหน้าเพราะว่าอาตมาภาพมีความเห็นว่า ญาติโยมศาสนิกชนในปัจจุบันทุกวันนี้ก็มีความ วุ่นวายมีความสับสนมีความเร่าร้อนแห่งจิตตาม โลกที่หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปอาตมาภาพก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายหันหน้าเข้ามา ปฏิบัติธรรมหันหน้าเข้ามาวัดวาอารามเพื่อ ทำจิตใจของตนเองให้สงบ เกิดความร่มเย็นเป็นสุข สถานที่แห่งนี้ที่อาตมานั่งอยู่ตรงนี้ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีแล้ว ก็ยังเหลือสร้างพระประธาน ยังเหลือเทพื้นปูน รวมถึง ทำฝ้าเพดาน รวมถึงติดหลอดไฟทำอะไรอย่างอื่น ก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกๆท่าน ขอแรงกำลังของศาสนิกชนทุกๆท่านมาร่วมช่วยกันในการสร้าง ศาสนวัตถุไว้ในพระพุทธศาสนาตราบชั่วลูกชั่วหลานครับ